ทักทายยามเช้าจ้าพี่น้อง ฝนตกอีกแล้วจ้า ตื่นขึ้นมาฝนก็ตกอีกแล้วพี่น้อง ตกแต่เมื่อคืนนี่จ้าแม่เล็กว่าจะไปนาเนาะก็เลยบ่ได้ไปจ้าพี่น้อง เดี๋ยววันให้ฝนเซาก่อนเนาะจ้า ก็ว่าจะไปนาจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้าบรรยากาศยามเช้าจ้า ฝนก็ตกตื่นขึ้นมาก็ต้องแบบมาหาคลิปส่งก่อนเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้าฝนก็รินเนี่ยจ้าพี่น้องเดี๋ยวแม่เล็กสิย่างเข้าอั่นสวนครัวนะจ้าพี่น้องสวนครัวหลังบ้านจ้า นี่จ้าแม่เล็กก็ปลูกผักไว้ได้กินหลายอย่างเลยจ้าพี่น้องนี่จ้ามีกล้วย มีอั่นบักฮุ่งจ้าพี่น้อง มีกะเพราจ้า นี่จ้าสวนครัวหลังบ้านเฮาจ้าเฮาก็ปลูกไว้หลังบ้านแบบนี้เลยจ้าพี่น้องนี่จ้านี่หลังบ้านเฮาจ้าก็ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ได้กินจ้าพี่น้องนี่จ้ากะทางนั้นก็สิเป็นอั่นข้าวโพดเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็สิเป็นกะเพราเป็นมะเขือจ้าอย่างละสองสามต้นจ้าพี่น้อง นี่จ้าแม่เล็กก็สิปลูกไว้แบบนี้เลยจ้า แต่สลัดเฮาพี่น้องจ้าเบิ่งสลัดหน้าฝนจ้าพี่น้อง ก็ได้กินอยู่จ้าหางสิเป็นแบบยืดๆแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า มาเบิ่งบักเขียเขียเฮาพี่น้อง เบิ่งบักเขียเขียเฮาจ้าแม่เล็กปลูกบักเขียเขียไว้ นี่จ้ามะเขือเทศในกล่องโฟมพี่น้องบ่ได้หดจากเที่ยจ้าตั้งแต่ปลูกมาเจอฝนเนาะจ้านี่จ้าแล้วก็งามๆแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้กินจ้าพี่น้อง นี่ ต้นเราแข็งแรงอยู่จ้า เพราะว่าเราปลูกในที่สูงเนาะจ้า นี่เราปลูกใส่กล่องโฟมเก่าที่กล่องโฟมหัวเนาะจ้าเราก็เลยมาปลูกเอาดินใส่เนาะพี่น้องนี่ผสมดินใส่เอามาปลูกกันมะเขือจ้ามะเขือเทศ เดี๋ยวก็ได้กินจ้าบ่ต้องปลูกหลายพี่น้องหน้าฝนเนาะจ้าเราก็ต้องเฮ็ดหม้องที่สูงให้เขาเนาะปลูกไว้จักสี่ซ่าห้าต้นก็ได้กินจ้าปลูกทุกอย่างที่เรากินจ้าพี่น้องบักเขือก็มีจ้าพี่น้อง มีบักเขือมีบักกะเพราทั้งนั้นก็เป็นกะเพราจ้า เป็นกะเพราแดงที่หอมหอมพี่น้องน่ะจ้ะหอมคักจ้า เพราะว่าแม่เล็กที่ปลูกไว้จะใส่ผัดกะเพราประจำเนาะจ้าเพราะว่าผัดกะเพราอันลูกก็มักกินเนาะจ้าพี่น้อง ข้างล่างนี่ก็สิเป็นกล้วยจ้ากล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์จ้าพี่น้อง นี่จ้านี่พืชเป็นพืชผักสวนครัวหลังบ้านแม่เล็กเองจ้าแม่เล็กก็จะปลูกไว้ติดติดบ้านเลย เป็นพืชผักสวนครัวเนาะจ้าเพราะว่าเราก็ได้แบบเวลาเราเฮ็ดกินเราก็ได้ย่างลงมากินได้พี่น้อง เด็ดได้สบายเลยจ้าก็มีอย่างละบ่กี่ต้นดอกจ้าพี่น้องอย่างละสองสามต้นสี่ต้นห้าต้นจ้า นี่จ้าเป็นพืชผักสวนครัวเฮามีใบตงใบตองเฮาก็ได้ใช้พี่น้องจ้าท่านั้นก็สิเป็นมะเขืออันมะเขือยาวมะเขือซุปจ้าพี่น้องนี่จ้าเป็นบักฮุ่งพี่น้องเนี่ยเป็นบักฮุ่ง นี่บักฮุ่งจ้ากำลังออกดอกเลยจ้าเพราะว่าหน้าฝนมันก็ปลูกปลูกยากเนาะจ้าพี่น้องเราก็ต้องแบบปลูกอย่างบ่หลายจ้าปลูกไว้แต่พอกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าเป็นพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ถ้ากินจ้าพี่น้อง ปลูกไว้หลังบ้านเราเองจ้า เราก็บ่ได้หดจ้าหน้าฝนน่ะบ่ได้หดเด้พี่น้องหน้าฝนบ่ได้หดจ้าเพราะว่าฝนตกเนาะนี่ชุ่มฉ่ำเบิ่งมะเขือเทศแม่เล็ก มะเขือเทศแม่เล็กกำลังงามเลยจ้านี่เดี๋ยวก็ได้กินหมากแล้วจ้าพี่น้องจ้าฝนลิ้นจ้าแค่นี้ละจ้าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละเนาะ